ในส่วนของ part นี้นะครับผมเราจะมาทำปุ่มแอดมินตรงนี้เนาะก็คือถ้าเป็นแอดมินเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปก็จะเห็นในส่วนของเคสที่แอดมินเนี่ยเป็นคนรับเคสงานนะครับผมในปุ่มนี้นะผมปุ่มนี้แอดมินจะเป็นคนที่เห็นคนเดียวหรือว่า IT เนี่ยเห็นคนเดียว user ที่ใช้งานเนี่ยจะไม่สามารถเห็นปุ่มนี้ได้นะครับผมแล้วก็เราจะมาทำฟิลเตอร์ตรงนี้ด้วยว่าให้คนที่แจ้งเคสงานเนี่ยเห็น list เนี้ยเห็นเฉพาะเคสงานที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนแจ้งเท่านั้นนะครับผมเคสงานคนอื่นเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นได้เนาะจะเห็นเฉพาะเคสงานของตัวเองนะครับผมโอเคครับผมไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคมารู้ถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ Power App อีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปประมาณ 1 อาทิตย์มั้งที่ผมไม่ได้ทำ Power App เนาะวันนี้เราจะมาต่อกันนะหลังจากก่อนนั้นเนี่ยเราทำแบบว่าเวลากดเข้าไปเนี่ยจะเห็น status นะว่า status เคสที่เราเปิดเคสงานไปเนี่ยแจ้งปัญหาไปเนี่ยถึงไหนแล้วนะครับผมมีการรับทราบดำเนินการไหมมีการยกเลิกหรือเปล่านะผมพอกดเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาลักษณะนี้เนาะข้างนอกก็จะโชว์อยู่แล้วพอกดเข้าไปปุ๊บก็จะโชว์รายละเอียด detail ยิ่งกว่าเดิมนะครับผมนี่ใครยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะผมทีนี้วันนี้เราจะมาทำอยู่ 2 หัวข้อนะย่อยๆ แบบง่ายๆเลยนะผม2หัวข้อนิดเดียวนะครับผมก็คือเราจะให้ตัวเนี้ยมันฟิลเตอร์ว่าปกติเนี่ยงานตรงเนี้ยเราจะเห็นทั้งหมดใช่ไหมคือเราจะเห็นทุกงานเลยใครแจ้งปัญหาเข้ามา user แจ้งปัญหาเข้ามากี่ท่านเนี่ย user ที่เข้ามาใช้งานเนี้ยเข้ามาใช้งานหน้าตาโปรแกรมเนี้ยจะเห็นทุกเคสงานเลยที่มีการแจ้งปัญหาเข้ามาทีนี้เราก็จะมาฟิลเตอร์ว่าไอ้เคสงานเหล่านี้จะให้คนที่แจ้งเนี่ยเห็นเฉพาะเคสงานที่ตัวเองแจ้งเท่านั้นนะผมแล้วก็จะมาทำปุ่มอันนี้ด้วยว่าปุ่มแอดมินนะคือเป็นปุ่มแอดมินตรงนี้ว่าถ้าสมมติเป็นแอดมินเนี่ยเป็น IT เนี่ยสามารถเห็นปุ่มนี้แล้วก็คลิกไปได้ด้วยแต่ถ้าไม่ใช่แอดมินเนี่ยจะไม่เห็นปุ่มนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มอันแรกง่ายๆกันเลยนะครับผม โอเค ปิดอันนี้กลับไปเนาะก็กดไปที่แกลเลอรี่นะผมแกลเลอรี่ที่เราเลือกเนาะสังเกตว่าโค้ดมันจะอยู่ตรงนี้นะผมโค้ดตรงเนี้ยจะเป็น item นะผมเรามาใส่ตรงนี้นิดเดียวเองครับผม ตรงนี้ก็มีคอมมาเนาะก็ enter ลงมานะครับผมก็ กด tab มาใกล้ๆกันนิดนึงนะครับผมเรามาใส่ตรงนี้ครับผมเป็น user ก็คือคนที่เข้ามาใช้งานนี่แหละคือ user นะผม user วงเล็บปิด dot นะผม dot email ก็คือเราจะแท็กด้วย Email เนาะเนี่ย user dot email ก็คือ ใครที่เข้ามาใช้งานแอปเนี้ยจะเปรียบเสมือน user email นะครับผม เท่ากับนะผมใส่เท่ากับอะไรก็คือให้โชว์เฉพาะคนที่เข้ามาใช้งานใช่ไหมก็เป็นคนที่เข้ามาใช้งานก็คือผู้แจ้งนี่แหละก็คือจะเป็นคอลัมน์นี้นะครับผมคอลัมน์ผู้แจ้งหรือว่าผู้สร้าง list นั้นๆนะผมสมมติผมกด new item เนี่ยผมก็เปรียบเสมือนผู้แจ้งนะผมเพราะว่า list ตรงนี้มันจะถูกบันทึกอัตโนมัตินะผม ก็ใส่เป็นผู้แจ้งนะครับผมพอกดว่าผู้แจ้งปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมก็กดผู้แจ้งไปแล้วก็ dot นะผม dot email นะผม เป็น dot email นะผม ก็คือถ้ามันตรงกันเนี่ยก็ให้มันแสดงเฉพาะรายการของคนที่แจ้งเท่านั้นออกมานะผมพอขึ้นแบบนี้ปุ๊บก็ใส่เป็นคอมมาปิดไปนะผม เข้ามาปิดไปแบบนี้ error ก็จะหายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข้อมูลใน list ตรงเนี้ยก็จะโชว์เฉพาะผู้แจ้งเท่านั้นนะผมแต่ว่าอันนี้ผมไม่สามารถทำให้เห็นภาพได้นะ เพราะว่า Account ในMicrosoft 365 ของผมเนี่ยมีแค่ Account เดียวนะผมซึ่งผมซื้อมาแค่ Account เดียว แล้วก็มันไม่สามารถทำให้เห็นภาพได้จริงๆนะผมอันนี้ขออภัยด้วย แต่ว่าโค้ดเนี้ยใช้งานได้แน่นอนนะผมก็คือสมมติมี user นาย A นาย B มากดเข้ามาใช้งานแอปเนี้ยเขาก็จะไม่เห็นเคสที่ผมแจ้งงานเหล่านี้เนาะเพราะว่าเราฟิลเตอร์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรา sort by column ไว้เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วเขาจะเห็นเฉพาะเวลาเขากดสร้างงานหรือว่าเปิดเคสกดสร้างเคสงานหรือว่าแจ้งปัญหาไปเนี่ยเขาก็จะเห็นเฉพาะงานของเขานั้นๆนะผมอันนี้ก็จะเป็นโค้ดลักษณะนี้เนาะนี่โค้ดนี้นะผมใส่เข้าไปเลยตรงแกลเลอรี่ตรงนี้นะผมสามารถเอาไปใช้กับโค้ดที่เป็นพวกแอดมินก็ได้นะแอดมินเวลาแบบเขารับเคสงานไหนเนี่ยเขาก็จะเห็นเฉพาะเคสงานที่ตัวเองรับนะผมเดี๋ยวจะมีทำให้ดูแน่นอนนะผมในส่วนของแอดมินนะครับผมในส่วนของแอดมินไอทีที่ รับเคสงานของ user นะผมโอเค หน้านี้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราไปหน้าแรกดีกว่าหน้าแรกนะผมเรา insert ปุ่มมาสักปุ่มหนึ่งครับผม insert นะครับผมแล้วก็ button นะครับผม มาสักปุ่มหนึ่งนะครับผม ตั้งชื่อปุ่มว่าเป็นแอดมินเนาะ แอดมินนะครับผม แล้วก็เอาพวก เขาเรียกอะไร fill ข้างในนะสี fill ข้างในออกให้หมดนะผมอย่างอันเนี้ยผมเหลือไว้เฉพาะตัวหนังสือเนาะอันเนี้ยผมก็จะเอาเป็นแบบไม่โชว์เลยไม่โชว์เป็นสีนะ ไม่โชว์เป็นสีนะครับผม พอกด run ขึ้นมาอันเนี้ยมันก็ยังโชว์อยู่เนาะ เราก็ไปจัดการข้างล่างนะครับผมข้างล่างน่าจะเป็นอันนี้นะครับผม holder ก็ลบออก ปึ๊บนะครับผม แล้วก็ ลองใหม่ อันนี้เหมือนจะไม่เป็นสีละ แต่ตอนคลิกเนี่ยยังเป็นสีอยู่นะครับผมตอนคลิก จะเป็นสีขาวใช่ไหมเราก็มาคลิกดูว่ามันโชว์สีขาวตอนไหนนะผม น่าจะเป็นตอน pass นี่มั้ง ตอน pass แล้วก็ fill ออกเหมือนเดิมนะครับผม น่าจะเป็น ตัวนี้มั้งปรับเป็นสี ไม่มีสีแล้วก็ holder ก็เหมือนกันนะครับผมก็ไปลบออกอ๋อน่าจะเป็นในส่วนของ pass color นะผม ก็ลบไปเนาะแล้วก็เปลี่ยนนี้เป็นสี ลองดูเอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บโอเคหายไปละ นะครับผมให้เหลือแค่นี้แล้วก็ ผมใส่ holder ก่อนแล้วกันตรงที่เวลาเอาเมาส์ไปชี้อ่ะให้เปลี่ยนเป็นสี เอาตรงเทคอย่างเดียวต้องให้เปลี่ยนเป็นสีอะไรล่ะสีส้มแล้วกันนะครับผม save นิดนึงนะครับผม พอเอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บมันก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะผม ถามว่าปุ่มนี้มีมาเพื่ออะไรนะผมขอขยายนิดนึงนะผม ขยายปุ่มให้มันแบบนี้สักประมาณ16แล้วกันนะผม เป็นตัวหนานะตัวหนาโอเค ปุ่มนี้มีไว้เพื่ออะไรนะผมปุ่มนี้ผมจะสร้างหน้าแอดมินมาหน้าหนึ่งเนาะผมขออนุญาตไปก๊อป หน้านี้มาแล้วกันนะครับผม list service เนี่ยแล้วผม duplicate ไปเนาะ duplicate เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นแอดมินนะครับผม เป็นแอดมินนะ แอดมินนะครับผมแล้วก็ เปลี่ยนหัวข้อตรงนี้ด้วยว่าเป็นแอดมินเดี๋ยวสร้างหน้าตรงนี้มาไว้รอก่อนเดี๋ยว detail เนี่ยเดี๋ยวจะไปใส่รายละเอียดทีหลังนะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ไว้รอก่อนนะเวลากดเข้ามาหน้านี้นะผมแอดมินเนี่ยก็จะสามารถคลิกตรงนี้แล้วก็ให้มันวิ่งไปหน้าแอดมินได้นะผมผมมาคลิกที่แอดมินเนาะแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น on select นะครับผม on select อยู่ไหนล่ะ On select นะครับผมให้มัน navigate นะครับผม navigate ไปหน้าแอดมิน ปึ๊บนะครับผม navigate ไปหน้าแอดมินพร้อมกับ refresh นะครับผมพร้อมกับ refresh IT Help Desk ด้วยนะครับผมพอเราคลิกนะกดแอดมินปุ๊บก็จะเด้งมาหน้าแอดมินก็คือหน้านี้ที่เรา duplicate มาเมื่อกี้แหละกดกลับไปก็หน้าปกตินะผมถามว่าเรามีแอดมินแล้วปุ๊บ user ทุกคนจะเห็น แอดมินตรงนี้หรือเปล่าตอนนี้เห็นครับผมเราจะมาทำให้ user เนี่ยมองไม่เห็นปุ่มนี้นะครับผม เรามาคลิกที่อันนี้ครับผม แล้วก็ พอคลิกที่แอดมินปุ๊บเลื่อนลงมาครับผมเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะหาคำว่า disable mode disable mode นะครับผมเราจะมาใส่โค้ดนะครับผมโค้ดเราก็คือ if นะครับผม if วงเล็บเปิดปิดนะครับผม ปุ๊บ เราจะไม่ทำแบบ dynamic เนาะเราจะทำแบบ fix เลยว่า คนที่มีรายชื่อ Email ดังต่อไปเนี้ยจะสามารถกดปุ่มนี้ได้คนที่ไม่มีรายชื่อดังต่อไปเนี้ยจะไม่สามารถมองเห็นหรือว่ากดปุ่มนี้ได้นั่นเองนะมันจะมีแบบ dynamic อยู่ก็คือแบบ สร้างตารางแอดมินขึ้นมาแล้วก็ไปเปรียบเทียบว่าถ้า Email เนี้ยเท่ากับแอดมินในตารางของแอดมินแบบเนี้ยนะครับผมเนี่ยในตารางแอดมินเนี่ยอาจจะสร้างมาแบบเนี้ย มีรายชื่อของแอดมินแล้วก็มีคอลัมน์ที่บ่งบอกว่าคนเนี้ยเป็นแอดมินนะผมอาจจะไปเปรียบเทียบลักษณะนั้นพอเรามีแอดมินมาเพิ่มเราก็เพิ่มในนี้ปุ๊บตัวโค้ดเนี่ยมันก็จะทำงานอัตโนมัติแต่ว่าอันเนี้ยผมจะทำแบบเป็น fix ตัวตนเป็นบุคคลเลยเนาะเราก็ใส่เป็นนะครับผม user user วงเล็บปิด dot email นะครับผม dot email เท่ากับนะครับผม เท่ากับ ก็คือ อย่างของผมเนี่ยเมลผมก็คือ visanu s นะครับผม @t เนี่ยก็คือถ้า user email เท่ากับ Email นี้ก็คือเท่ากับ Email admin นั่นเอง ให้ปุ่มนี้มัน display mode นะผม display mode dot edit dot edit นะครับผม ถ้าไม่ใช่ก็คอมมาต่อไปให้ disable mode display mode พูดผิด display mode dot disable นะผมใส่อันนี้ไปนะครับผม ก็จะได้อันนี้โผล่ขึ้นมานะครับผม ทีนี้ถ้ามีแอดมินเพิ่มทำไงนะผมเราก็ใส่หรือไปเลย หรือก็คือเป็นเครื่องหมายอันนี้นะครับผมแล้วก็ก๊อป บรรทัดนี้มาเลย แล้วก็ enter ลงมา แล้วก็วางนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น Email ของ IT อีกคนหนึ่ง สมมติเป็น IT TI team .com แล้วกันนะครับผมถามว่าโค้ดนี้มันได้ผลไหมนะผมตอนนี้ผมยังเห็นอยู่เนาะผมยังเห็นโค้ดนี้อยู่เพราะว่าผมเป็นแอดมินนะผมเพราะว่าผมมีรายชื่ออยู่ในนี้ แต่ถ้าผมเอาอันนี้ออกล่ะผมลบ ตัวอักษรสักตัวใดตัวหนึ่งอ่ะสมมติ ผมลบออกนะเป็นลบ W ออกปุ๊บผมจะมองเห็นไอตัวแอดมินเมื่อกี้ไหม นะครับผม เนี่ยมันก็จะกลายเป็น ว่าผมไม่สามารถคลิกอะไรได้เลย เพราะว่ามันจะเปลี่ยนโหมดจากโหมด edit เป็นโหมด disable นะครับผมทีนี้เราจะเอาแบบว่าไม่ให้ user เนี่ยมองเห็นทั้งปุ่มนี้เลยนะครับผมทั้งปุ่ม ทั้งเป็นลักษณะ edit ไปทั้งเป็นลักษณะ disable mode แล้วก็เป็นลักษณะที่มองเห็นนะครับผมเราก็จะมาแก้ตรงนี้นะครับผม คลิกตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง หาคำว่า disable color นะครับผมนี่ตรงนี้ disable color ผมจะให้มันไม่มีสีเลย นะครับผมก็คือไม่มีสีเลยทุกอย่างนะครับผมว่างเปล่านะครับผมว่างเปล่า เป็นว่างเปล่าหมดเลยนะครับผมเนี่ยพอรันขึ้นมาปุ๊บ user ก็จะไม่สามารถมองเห็นตรงนี้ได้ นะครับผมเพราะว่า disable เนี่ยเราเปลี่ยนให้มันไม่มีสีนะครับผมก็คือไม่มีทั้งสีขาวก็คือเป็นสีล่องหนเลยนั่นเองแต่ถ้า ผมใส่ชื่อผมเข้าไป W ปุ๊บนะครับผม ผมก็จะสามารถมองเห็นปุ่มนี้ได้ ก็จะสามารถ คลิกปุ่มนี้ไปหน้าแอดมินได้นั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาทำข้างในกันนะผมว่าจะให้ IT เนี่ยรับเคสงานยังไงนะผมเห็นเฉพาะงานที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนรับเคสงานเท่านั้นเผื่อ IT มีหลายคนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมี list อีก list หนึ่งเป็น list ที่ยังไม่ได้รับเคสงาน แล้วก็ IT เนี่ยสามารถคลิกเข้าไปกดเพื่อรับเคสงานได้นั่นเองนะครับผม อันนี้เดี๋ยวมาทำกันเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยว มันจะยืดเยื้อเกินไปเนาะถ้าใครสงสัยขั้นตอนไหนยังไงใน part นี้ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับผม โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ